โย่
คนเราเนี่ยมันมีชะตาชีวิตที่ต้องอยู่ร่วมกันนะครับ เมื่อตอนที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงเช็คเกอร์ชวนตัดยอด ผมเนี่ยไม่สามารถทำได้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ทำนะครับเคยมีหนังเรื่องหนึ่ง ผมเนี่ยตัดยอดแล้วบอกเช็คเกอร์ไปด้วยว่าเฮ้ยฉันจะตัดยอด หนังเรื่องนี้ จำชื่อได้เลยจับคนมาทำเชื้อโรคหนังแถมอ่ะแต่เจ้าของหนังอ่ะ พอหนังไม่ได้ตังค์เนี่ย มาเอาเปรียบเราแบ่งเราเจ็ดสิบสามสิบผมบอกว่าแบ่งได้เจ็ดสิบสามสิบแต่ฉันจะฟัน แล้วก็ฟันจริงๆหนังเรื่องนี้เก็บได้หนึ่งหมื่นบาทสมัยเมื่อ ก่อนเนี่ย ผมตัดยอดเหลือ ห้าพัน เจ้าของหนังก็ได้ไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าพัน เจ้าของหนังต้องโทรหาผมคุณขาว มาพบผมหน่อย ทำไมล่ะครับ ก็ขอเชิญคุณขาวมาพบหน่อยผมก็ไปพบคุณขาวผมอายเขาจังทำไมคุณขาวตัดยอดหนังผมอะ ผมอายนะที่คุณขาวทำแบบเนี้ยผมบอกเอ้าก็เฮียเอาเปรียบผมอะ เฮียไม่ต้องฉายส่งหนังไปฉายโรงผมก็ได้ เฮียจะไปล้อมพาอำเภอคอมรีเชิญตามสะดวกแต่เขาก็ ไม่กล้าทำแบบนั้นผมก็ได้ฉายหนังของแกตลอดเพราะด้วยความที่เราซื่อสัตย์สุจริตนะ มันก็สืบเนื่องมาทำให้การประกอบอาชีพของเรา มาถึงเป็นสจ ก็เรียนรู้อีกว่าสจเขาทำอะไรกัน กินใต้น้ำอะไรใต้โต๊ะอะไรเนี่ยผมรู้หมดแหละเพราะผมเคยใช้มาก่อนแต่ว่าพอเรารู้ว่าไอ้สิ่งนี้มันไม่ใช่ความถูกต้องของ มนุษย์อย่างเรา เราก็ไม่ทำ ก็เนี่ยแหละครับตั้งแต่เป็นสจมาก็ใช้ชีวิตแบบเป็นโสดเนี่ยนะครับเที่ยวมันทั่วโลก ผ่าน สาวๆฝรั่งฝรั่งอะไรเนี่ยมา ทั่วโลกเดินผ่านนะครับไม่ใช่ทานอย่างอื่นนะครับแต่นี่แหละครับ ประสบการณ์ชีวิตทำให้ผมมาเริ่มต้น ร้านอาหารร้านแรก ราชสีมาบ้านเองสเต็กจิ้มแจ่วอยู่ตรงสี่แยกปอแพทย์ อยู่ตรงนั้นหกปี จำได้เลยว่าโอ้โหดังระเบิดนะครับขายได้ลงทุนแสนหนึ่งได้รายได้แบ่งกัน คนละหมื่นอ่ะ ไอ้คำว่าสเต็กจิ้มแจ่วที่มันไปอยู่ตามโรงแรมตามอะไรเนี่ย ผมกล้าพูดได้เต็มปากว่า เราเริ่มแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าไม่มีมาก่อน จะบอกให้ก็ได้คนที่ทำสเต็กจิ้มแจ่วคนแรกคือคุณชักกี้ เขาเปิดอยู่สัมมกร หมู่บ้านสัมมกรนะผมเคยไปกิน เพื่อนรุ่นใหญ่ผมเนี่ยสีเหน่งเนี่ยพาไปกิน แล้วเราก็ไม่ได้คิดหรอกว่าเราจะ มาเปิดร้านอาหารทำไอ้สเต็กจิ้มแจ่วแต่วันหนึ่ง คุณชักกี้เนี่ย เขามาเปิดที่โคราช ที่ร้านเพื่อนเพื่อนผม แล้วคุณชักกี้แกก็เป็นคนแบบสบายสบายเนาะ มาทำสเต็กจิ้มแจ่วให้เขาสามวันอีกสี่วันแกก็ไปหา ดื่มอะไรของแกไป ในที่สุด เพื่อนผมก็ทำมาทำมา แล้วเราก็มาคุยกันว่าเออเรามาเปิดร้านเนี่ยเป็นเรื่องเป็นราวก็มาเปิดมาเป็น ราชที่มาบ้านเองสเต็กจิ้มแจ่วนะครับแล้วอยู่ต่อมาต่อมาต่อมาอยู่กันมาได้หกปี ไอ้เพื่อนมันก็บอกว่าผมขี่ช้าง ถ้าไม่ขี่ช้าง มันจะอยู่ได้ยังไง ผมก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรขอขายหุ้น เออขายหุ้นแล้วจะไปยังไงต่ออันนี้ก็ต้องตอนต่อไปละครับ
Youngandold. โย่.